ความงามกับการแพทย์ทางเลือก ฝังเข็มหน้าใส เป็นการฝังเข็มบริเวณใบหน้า เพื่อกระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณใบหน้าได้ดีขึ้น เกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูผิว ชะลอความเสื่อมของผิวหนัง เพิ่มคอลลาเจนให้ผิวดูเรียบเนียน และรูขุมขนกระชับยิ่งขึ้น กัวซาหน้าใส เป็นการใช้แผ่นหยกนวดกดจุดบริเวณใบหน้า กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ยกกระชับกล้ามเนื้อใบหน้า และยังช่วยลดฝ้า กระ รอยสิว ริ้วรอย ให้ผิวหน้าดูสดใสเรียบเนียนยิ่งขึ้น มาร์กหน้ายาจีน เป็นการมาร์กหน้าจากตัวยาสมุนไพรจีนกว่า สิบ ชนิด ที่มีสรรพคุณในการลดการอักเสบของสิว ทำให้สิวแห้งไวขึ้น ลดรอยจุดด่างดำ เช่น ฝ้า กระ รอยดำและแดงจากสิว อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวหน้าให้นุ่มและชุ่มชื้นขึ้น ฝังเข็มกระชับสัดส่วน เป็นการปรับสมดุลร่างกาย กระตุ้นระบบการเผาผลาญ การขับถ่ายให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และหากมีการออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร ควบคู่กับการฝังเข็มกระชับ จะเห็นผลที่ดียิ่งขึ้น การนวดสลายไขมันด้วยเครื่อง จี ไฟว์ ทำให้ไขมันที่สะสมใต้ผิวหนังแตกตัวง่ายต่อการเผาผลาญ และถูกขับออกจากร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณต้นขา สะโพก หน้าท้อง ต้นแขน เพิ่มการไหลเวียนโลหิต และผ่อนคลายอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ การเข้าผ้าห่มไฟฟ้า จะช่วยในการขับเหงื่อและน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย และควรทำควบคู่กับการนวดสลายไขมัน จี ไฟว์ จะเห็นผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ การอบสมุนไพร เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ขับเหงื่อและของเสียออกจากร่างกาย ช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า การนอนหลับดีขึ้น โดยจะมีทั้งสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีน ยาสมุนไพรจีนจะใช้ปรับสมดุลร่างกายในแต่ละบุคคล คุณหมอจะทำการซักประวัติ ตรวจดูลิ้นและชีพจร เพื่อวินิจฉัยร่างกายตามกลุ่มอาการ จากนั้นจะทำการจ่ายยาสมุนไพรจีน แปะเมล็ดผักกาด เป็นการแปะเมล็ดผักกาดบนจุดสะท้อนที่อยู่บนใบหู เพื่อกระตุ้นการทำงานของอวัยวะนั้นๆ ตามอาการที่เป็น เช่น กระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหาร ลำไส้ และระบบเผาผลาญ ช่วยในการขับถ่าย รวมถึงการปรับสมดุลในร่างกายได้ด้วยค่ะ